สวัสดีครับ วันนี้พี่เจจะมาทำสเลอร์ปี้ นมสตรอเบอรี่ครับ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
มีนมสตรอเบอรี่
ครับ
เกลือ
ไหนไหนเกลือ แล้วก็
น้ำแข็ง
ครับ
ท็อปปิ้ง
ครับ อันนี้อุปกรณ์ใส่ น้ำแข็งแล้วก็เกลือครับ
แข็ง
จะทำให้เป็นสเลอร์ปี้ อ้าว ก่อนอื่นเราก็เทน้ำแข็งใส่ถังก่อนครับ
บง เออ
ว้าว
เกลือ
เกลือครับ อ่าเป็นสเลอร์ปี้เป็นน้ำแข็ง คนก่อน คนคนก่อน คนน้ำแข็ง
หนักจัง
ก็มันเริ่มจับตัวเป็นน้ำเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วครับ ก็เอานมใส่เลย มาดูซิว่ามันจะเป็นสเลอร์ปี้ให้เราไหม <laughs> ถ้ามันไม่แข็งพอก็เติมเกลือลงไป เราอาจจะใส่เกลือน้อยไปหน่อย
มีการสับด้วย
ครับ สับเลยครับ ประมาณกี่นาทีถึงจะเป็นสเลอร์ปี้
ห้านาที
ใช่แล้ว <laughs> คนไปก่อนเดี๋ยวห้านาทีเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดู
อุ้ย มันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
มันเริ่มเป็นแล้ว
อ่าไหนทีเจลองจับออกมาสิ ว่าเริ่มเป็นหรือยัง
อุ้ย เริ่มเป็นแล้วครับ
เฮ้ยแข็งไหม เออเริ่มเป็นสเลอร์ปี้แล้วครับ อ่ะทำไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกที นี่มันก็เป็นแล้วนะครับทีเจ แล้วทีเจจะเอาอะไรใส่เนี่ย มันเป็นสเลอร์ปี้แล้ว
ก็แก้วนี้เลยครับ
แก้วไหน
เด เดเด
<laughs> มันคือแก้ว
แวมไพร์
อ่ะเทใส่แก้วครับ ตักแล้ว
ยากนิดนึง
ไหน บีบลงเลยครับ เอาเอาวางลง โอ้ย บีบเบาๆ ว้าว หกเลย
ว้าว
เห็นไหม บีบเบาๆลูก
ไม่ได้สกีมเลย
อร่อยไหม
อร่อยเย็นขึ้นสมองเลย
<laughs> ทีเจมีท็อปปิ้งแต่งไหม
มีครับ ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ อุ้ยสวยมาก
สวยมากเลย หมุนหมุนหมุน เป็นขี้มือหมดเลย <laughs> อ่าพอแล้วครับ
มันมีอีก ใส่ให้หมดเลย
ครับ
ถ้าใส่เสร็จเดี๋ยวเปิดมาอีกนะ
อือฮึอ่ะ ได้ครับ อ่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างนี้เอง
ขอลาไปกิน ของกินก่อนนะครับ
ที่ทำเอง อร่อยสุดๆ
ที่ทำเองขายหนึ่งร้อยบาท
<laughs> นี่อร่อยสุดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะลองกินลองใช้ช้อนตักสเลอร์ปี้ดิ
ว้าว
ครับ อืม
อืม อร่อย
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่
ครับ
ครับ